คุณกำลังติดตามรับชมรับฟังร้อยเรื่องราวครับ ในคลิปนี้ผมจะพาไปฟังเรื่องราวของสฤษดิ์ธนรัตน์หนุมานที่จงรักภักดีต่อพระราม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ผู้นำทางการเมืองสายเผด็จการคนสำคัญ ที่ปกครองประเทศด้วยความเฉียบขาด มีบุคลิกแบบใจนักเลง ใจถึงพึ่งได้ ท่านได้วางรากฐานในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ และมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูบทบาทของราชสำนักครั้งใหญ่ หลังจากคณะราษฎรล่มสลายลง อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า มนุษย์มีทั้งด้านบวกและด้านลบ ซึ่งเป็นปกติของปุถุชน จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ที่บ้านท่าโรงยาง ตลาดพหุรัตน์ กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรของพันตรีหลวงเรืองเดชอนันต์ หรือทองดีธนรัตน์ กับนางจันทิพย์ธนรัตน์ เนื่องจากมารดาเป็นชาวอำเภอมุกดาหาร ซึ่งปัจจุบันคือจังหวัดมุกดาหาร จังหวัดนครพนม และเคยพาบุตรชายไปอาศัยอยู่ที่จังหวัดนครพนม ถึงถือได้ว่าจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์มีเชื้อสายของชาวอีสาน หลวงเรืองเดชอนันต์ผู้นี้ คือผู้ที่นำราชพงศาวดารกัมพูชา มาแปลเป็นภาษาไทยอีกด้วยนั่นเอง จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ขณะนั้นดำรงพยศพันเอก สมรสกับคุณหญิงนวลจันทร์ธนรัตน์ และต่อมาได้สมรสใหม่กับคุณหญิงวิจิตราธนรัตน์ ธิดาของนาวาโทพระสอนการวิจิตร และนางประเทียบชลทรัพย์ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยมีจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นเจ้าภาพ จอมพลสฤษดิ์เริ่มเข้าสู่วงการการเมือง ด้วยการเข้าร่วมคณะรัฐประหารของจอมพลผินชุนหวัน เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และนำไปสู่การกลับมาเถลิงอำนาจของจอมพลป.พิบูลสงคราม การเมืองไทยเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า การเมืองสามเศร้า เป็นการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันระหว่างจอมพลป.พิบูลสงคราม พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ และจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ อีกสองปีต่อมา คือในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง จอมพลสฤษดิ์ได้สร้างผลงานดีเด่น ด้วยการนำกองกำลังเข้าบุกยึดพระบรมมหาราชวังคืนจากกลุ่มกบฏ วังหลวงของปรีดีพนมยงค์ จนสามารถปราบปรามกบฏได้สำเร็จ จอมพลสฤษดิ์จึงได้รับการเลื่อนยศและดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่หนึ่ง และดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารบก จอมพลสฤษดิ์ยังได้สร้างกลุ่มการเมืองของตัวเองที่เรียกว่า กลุ่มสี่เสาเทเวศ เรียกตามที่อยู่ของผู้นำกลุ่มคือ ที่บ้านพักสี่เสาเทเวศ บ้านพักรับรองของกองทัพบก ถนนศรีอยุธยา สมาชิกของกลุ่มมีพลโทถนอมกิติขจร พลโทประภาสจารุเสถียร พลอากาศโทเฉลิมเกียรติวัฒนางกูล เป็นคู่แข่งคนสำคัญของกลุ่มซอยราชครู นำโดยจอมพลผินชุนหวัน และพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ อีกทั้งเมื่อก่อตั้งพรรคเสรีมนังคศิลาขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยเก้าสิบแปด จอมพลสฤษดิ์ดำรงตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าพรรค ในวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อันเป็นรัฐบาลชุดสุดท้ายของจอมพลป.พิบูลสงคราม แต่อยู่ในตำแหน่งนั้นได้เพียง สิบ วันก็ลาออก สาเหตุของการลาออกจากตำแหน่งของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นั่นเกี่ยวโยงย้อนหลังมาการเลือกตั้งโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ซึ่งมีการกล่าวขานว่าเป็นการเลือกตั้งที่ทุจริต และมีการโกงทุกรูปแบบ โดยเฉพาะการใช้อันธพาลที่เรียกโดยสุภาพในขณะนั้นว่าผู้กว้างขวาง ซึ่งผลก็คือพรรคเสรีมนังคศิลาของจอมพลป.พิบูลสงครามได้รับเสียงข้างมาก จึงสามารถดำเนินการจัดตั้งรัฐบาล ท่ามกลางความวุ่นวายอย่างหนัก จากการเดินประท้วงของนักเรียนนักศึกษา ประชาชนนับหมื่นนับแสนคน ซึ่งเรียกร้องให้จอมพลป.พิบูลสงคราม และพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ อธิบดีกรมตำรวจคู่บารมี ผู้สถาปนารัฐตำรวจทรงอำนาจ ลาออกจากตำแหน่ง ในช่วงเวลาดังกล่าว เมื่อสถานการณ์ลุกลามเกิดความวุ่นวายอย่างหนัก จอมพลป.พิบูลสงคราม ได้แต่งตั้งให้จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นผู้บัญชาการสามเหล่าทัพ เพื่อคอยควบคุมสถานการณ์ และช่วงนี้เองเป็นช่วงที่สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ เนื่องจากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์สั่งการไม่ให้ทหารทำอันตรายประชาชนที่เดินขบวนชุมนุมประท้วง และยังเป็นผู้นำประชาชนเข้าพบจอมพลป.พิบูลสงครามที่ทำเนียบอีก ทำให้กลายเป็นขวัญใจของประชาชนทันที จนได้รับฉายาในตอนนั้นว่าวีรบุรุษมัคควาน ในวันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์และคณะทหารยื่นคำขาดต่อจอมพลป.พิบูลสงครามว่า ยินดีจะให้รัฐมนตรีลาออก แต่ตนจะขอเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลเอง ยิ่งสร้างความไม่พอใจให้แก่ประชาชนอย่างใหญ่หลวง จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้พูดผ่านวิทยุยานเกราะถึงผู้ชุมนุมในเหตุการณ์นี้ โดยมีประโยคสำคัญที่ยังติดปากมาจนถึงทุกวันนี้ว่า พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ วันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ผู้คนนับแสนพากันลุกฮือเดินขบวนบุกเข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาล เมื่อไม่พบจอมพลป.พิบูลสงคราม จึงพากันไปบ้านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ในขณะนั้น รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ก็กำลังจะเตรียมจับกุมจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ในข้อหากบฏที่สนับสนุนให้ผู้ชุมนุมประท้วงรัฐบาล แต่ยังไม่ทันได้ดำเนินการใดๆ ในคืนวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็นำกำลังทหารเข้ายึดอำนาจโค่นล้มจอมพลป.พิบูลสงคราม หลังจากการยึดอำนาจจากรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามแล้ว จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เห็นว่าไม่เหมาะสมที่ตนเองจะขึ้นครองอำนาจ จึงตั้งนายพจน์สารสินเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลนายพจน์สารสินได้จัดการเลือกตั้งและได้จอมพลถนอมกิติขจรมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อมาได้เกิดเหตุความวุ่นวายจากความขัดแย้งระหว่างสมาชิกพรรคที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับรัฐมนตรีขึ้นพลโทถนอมกิติขจรไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์จึงร่วมมือกับจอมพลถนอมกิติขจรยึดอำนาจจากพลโทถนอมเองในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง และจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบเอ็ด เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง หลังการทำรัฐประหารจอมพลถนอมกิติขจรในช่วงการบริหารประเทศของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้ประกาศยกเลิกสถาบันทางการเมืองต่างๆ เช่นพรรคการเมือง และได้สร้างผลงานทางด้านการปรับปรุงการบริหารและการพัฒนาประเทศไว้มากมาย ผลงานที่สำคัญได้แก่ การออกกฎหมายเลิกการเสพและการจำหน่ายฝิ่นโดยเด็ดขาด กฎหมายปราบปรามพวกนักเลงอันธพาล กฎหมายปราบปรามการค้าประเวณี และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ โดยได้รับการสนับสนุนจากต่างประเทศ ทำการศึกษาค้นคว้าวิจัย จนกระทั่งได้จัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศฉบับที่หนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ซึ่งแผนดังกล่าวเป็นแม่แบบของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับต่อๆมา จนถึงปัจจุบันมีการสร้างสาธารณูปโภคสำคัญที่เป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิต เช่นไฟฟ้า ประปา ถนน ให้กระจายไปทั่วทั้งเมืองและชนบท ซึ่งเรียกว่าน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์มีฉายาว่าจอมพลผ้าขาวม้าแดง นับเป็นนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งที่อยู่ในความทรงจำของคนไทย เพราะตลอดระยะเวลาที่ครองตำแหน่งและมีบทบาท ท่านได้ใช้มาตรการเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพื่อจัดการความสงบเรียบร้อยของประเทศ เช่นประหารชีวิตเจ้าของบ้านทันที หลังจากบ้านใดเกิดเพลิงไหม้ เพราะถือว่าเป็นการก่อความไม่สงบ เครื่องมือสำคัญของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ในการปกครองประเทศคือ ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ซึ่งบทบัญญัติ ยี่สิบ มาตรา โดยมาตราที่ สิบเจ็ด ได้ให้อำนาจนายกรัฐมนตรีสั่งลงโทษได้อย่างกว้างขวาง และรุนแรงถึงขั้นประหารชีวิต โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการศาลยุติธรรม การใช้มาตรา สิบเจ็ด แห่งรัฐธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ได้ส่งผลต่อสังคมไทยคือ การใช้อำนาจที่เฉียบขาดดังกล่าว ทำให้อาชญากรรมลดลง โดยมีการกวาดล้างนักเลงอันธพาล ผู้มีอิทธิพล ยาเสพติด ทำให้สังคมเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน นอกจากนั้นยังเป็นการปราบปรามการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์อีกด้วย แต่เมื่อเปรียบเทียบกับผลเสียแล้วพบว่าการนำมาตรา สิบเจ็ด มาใช้เพื่อกวาดล้างทำลายศัตรูทางการเมืองเป็นการปิดหูปิดตาปิดปากประชาชนไม่ให้สามารถตรวจสอบกลุ่มผู้คุมอำนาจการปกครองตลอดจนการปกครองระบอบประชาธิปไตยของไทยต้องหยุดการพัฒนาอย่างสิ้นเชิงเพราะเป็นการปกครองแบบเผด็จการเต็มรูปแบบซึ่งส่งผลกระทบรุนแรงต่อสังคมโดยภาพรวมในการปกครองและการบริหารประเทศจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้ประกาศว่าข้าพเจ้าขอรับผิดแต่ผู้เดียวซึ่งนักประวัติศาสตร์ทางการเมืองถือว่าเป็นสมัยเผด็จการเพราะไม่มีสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งและไม่มีกลไกควบคุมรัฐบาล นายกรัฐมนตรีมีอำนาจเบ็ดเสร็จตามมาตรา สิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง หรือฉบับที่ เจ็ด สามารถใช้อำนาจในทางนิติบัญญัติบริหารและตุลาการได้เองรัฐบาลได้ออกแถลงการอยู่โดยใช้คำว่าคณะปฏิวัติและรัฐบาลนี้ควบคู่กันไปและได้ใช้มาตรา สิบเจ็ด แทรกแซงอำนาจทางตุลาการโดยสั่งประหารชีวิตผู้ต้องหาในคดีหลายคดีเช่นคดีเกี่ยวกับการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์และบ่อนทำลายประเทศชาติคดีวางเพลิงคดียาเสพติดรวมทั้งคดีผีบุญหรือผู้ที่ตั้งตนเป็นผู้วิเศษได้แก่นายศิลาวงศิลป์หรือลาดนครเป็นต้น ในยุคที่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์บริหารประเทศบรรดาพ่อค้าในทุนไม่มีใครกล้ากักตุนหรือขึ้นราคาสินค้าเพราะมักกลัวมาตรการเด็ดขาดซึ่งไม่ถูกจำคุกก็อาจจะถึงขั้นประหารชีวิตส่วนในทางอำนาจประหารนั้นจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้เข้าดำรงตำแหน่งอธิกรมบดีตำรวจอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยการบริหารประเทศของรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์โดยภาพรวมถือว่าประเทศมีการพัฒนาขึ้นเช่นการกระจายความเจริญออกไปสู่ภูมิภาคมากขึ้นโดยมีการตั้งมหาวิทยาลัยในต่างจังหวัดมีการตั้งกระทรวงพัฒนาการแห่งชาติออกพระราชบัญญัติสภาการศึกษาแห่งชาติซึ่งรัฐบาลได้ประกาศขยายการศึกษาของชาติในวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ โดยเป็นการขยายการศึกษาภาคบังคับจากชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เป็นชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด ประกาศใช้แผนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมีการออกกฎหมายเลิกการเสพและจำหน่ายฝิ่นโดยเด็ดขาดโดยรัฐบาลได้ทำการเผาฝิ่นเครื่องมือและอุปกรณ์การเสพที่ท้องสนามหลวงเมื่อวันที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง นอกจากนี้ยังมีการออกกฎหมายปราบปรามพวกนักเลงอันธพาลกฎหมายปราบปรามการค้าประเวณีและที่สำคัญที่สุดคือการวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศฉบับที่หนึ่งระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเก้า ซึ่งแผนดังกล่าวเป็นแม่บทของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับต่อๆมาจนถึงปัจจุบันนับว่าได้สร้างผลงานทั้งทางด้านการปรับปรุงบริหารและการพัฒนาประเทศไปอย่างมากมายจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ครั้งใหญ่หลังจากคณะราษฎรล่มสลายลง เช่นการฟื้นฟูพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐินโดยเสด็จทางพระชลมารคและได้กำหนดรูปแบบการเฉลิมฉลองในวันพระเฉลิมพระชนมพรรษา เช่นการสวนสนามของหน่วยทหารรักษาพระองค์ การกำหนดให้วันคล้ายวันราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นวันชาติไทย การประดับไฟตามท้องถนนเป็นต้น และในช่วงนี้เอง พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจได้อย่างเต็มที่ ทั้งในและต่างประเทศ โดยพระองค์ได้เสด็จเยือนประเทศต่างๆในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สหรัฐอเมริกา ประเทศในทวีปยุโรป และการเสด็จเยือนไต้หวันญี่ปุ่น อย่างไรก็ตาม จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์มักจะถูกนำไปเปรียบเทียบกับผู้นำระดับบุรุษของฝรั่งเศส อย่างชาญเดอโกล ที่กลับเข้ามามีบทบาททางการเมือง หลังสงครามโลกครั้งที่สอง และรวบรวมอำนาจ ก่อตั้งสาธารณรัฐฝรั่งเศสที่ห้า โดยหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งกล่าวไว้ดังนี้ นับเป็นสัปดาห์แห่งวิกฤตการณ์ และสัปดาห์แห่งความอัปยศอดสู ความพ่ายแพ้ของคณะรัฐบาลของจอมพลเอกถนอมกิติขจร ที่อยู่ๆจู่ๆก็ถูกบัญชาการจากเหนือหัว ให้ดำเนินการปรับปรุงคณะรัฐมนตรีชุดนี้ ซึ่งเป็นคณะรัฐมนตรีที่ได้สร้างความวุ่นวาย สร้างมลทินเปรอะเปื้อน ด่างพร้อยให้แก่คณะรัฐบาลใหม่ชุดนี้ แต่ทว่าทั้งๆที่จอมพลเครื่องในดี สฤษดิ์ธนรัตน์ ผู้จะกลายเป็นเดอะโกเมืองไทยไปแล้ว ในปัจจุบัน และพลเอกตงฉินถนอมกิติขจร จะพยายามโปรปกันดา เพื่อให้ประชาชนหลงคารมสักเท่าใดก็ตาม ในที่สุดกลิ่นเหม็นเน่าอลึงชึง ที่ทั้งๆที่จะพยายามปิดกลบเกลื่อนสักเท่าใดก็ตาม ก็ยังส่งกลิ่นขึ้นเหียน ให้น่าสำรากอาเจียนแก่หมู่ประชาชนทั่วๆไป ฉะนั้นเมื่อยุคก่อนๆ เราเคยได้มีฮิตเลอร์เมืองไทยกันมาแล้ว ในยุคนี้เล่า เมืองไทยเราจะมีเดอะโกล ตะวันออกคนที่สองหรือไม่นั้น บ้างก็คงจะได้รู้กันในเวลาอันไม่ช้านี้แน่นอน และประวัติศาสตร์อาถรรพ์แต่ก่อน จะกลับมาซ้ำรอยอีกหรือไม่ เราจะต้องคอยดูกันต่อไป จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนถึงแก่อสัญกรรม เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ด้วยโรคไตพิการเรื้อรัง รวมอายุได้ ห้าสิบห้า ปี และนับเป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียว ที่เสียชีวิตลงในขณะที่ดำรงตำแหน่ง ซึ่งหลังจากการเสียชีวิตสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ได้เปิดเพลงพญาโศก เป็นการไว้อาลัยแก่ท่าน รวมระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี สี่ ปี เก้า เดือน ยี่สิบแปด วัน หลังจากถึงอสัญกรรม จอมพลถนอมกิติขจร เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี กล่าวได้ว่า จอมพลถนอมก็คือมรดกทางการเมืองที่สืบทอดอำนาจต่อจากจอมพลสฤษดิ์นั่นเอง จอมพลถนอมได้รับการไว้วางใจให้รับผิดชอบดำเนินการ ตามระบอบการปกครองของจอมพลสฤษดิ์ ซึ่งจอมพลถนอมได้อ้างไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า รัฐบาลของตนมิได้ดำเนินนโยบายผิดแผกไปจากนโยบายที่จอมพลสฤษดิ์วางไว้ กล่าวคือ รัฐบาลก็ยังคงยึดมั่นต่อการบริหารอย่างเข้มแข็ง การพัฒนายังคงเป็นเป้าหมายสำคัญของรัฐบาล การร่วมมือกับพระมหากษัตริย์ และข้าราชการจะยังคงดำเนินสืบต่อไป ตลอดจนความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกาก็ยังคงมีอยู่ต่อเนื่องหลังจากเสร็จสิ้นงานพระราชทานเพลิงศพของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เกิดข่าวอื้อฉาวและคดีความฟ้องร้องเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ สื่อมวลชนและประชาชนให้ความสนใจมากในขณะนั้นทำให้จอมพลถนอมกิติขจรเข้ามาจัดการโดยออกมาตรา สิบเจ็ด แห่งรัฐธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง สั่งยึดทรัพย์สินของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ให้ตกเป็นของรัฐบาลอีกทั้งจอมพลสฤษดิ์ยังถูกเปิดโปงในเรื่องของชีวิตส่วนตัวกับอนุภรรยาราวๆ แปดสิบ คนอีกด้วยถ้าจอมพลป.พิบูลสงครามมีตราไก่เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็มีตราหนุมานเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวเช่นกันจอมพลสฤษดิ์ได้นำสัญลักษณ์หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนมาใช้เป็นตราประจำตัวเนื่องจากจอมพลสฤษดิ์นั้นเกิดปีวอกและหนุมานเป็นสัญลักษณ์ของความจงรักภักดีต่อราชบัลลังก์ซึ่งต้องการจะสะท้อนถึงตัวตนของจอมพลสฤษดิ์ว่าเป็นผู้กล้าหาญและจงรักภักดีนั่นเอง และแน่นอนอยู่แล้วว่าหนุมานเป็นผู้จงรักภักดีและซื่อสัตย์ต่อพระรามและพระรามในเชิงสัญลักษณ์ก็คือพระมหากษัตริย์ นอกจากนี้จอมพลสฤษดิ์ยังใช้สัญลักษณ์รูปหนุมานในกิจการต่างๆที่เป็นเจ้าของด้วยอาทิเบียร์ตราหนุมานหรือทิพยประกันภัยที่มีการใช้สัญลักษณ์รูปหนุมานมาจนถึงปัจจุบัน ขณะเดียวกันสื่อมวลชนก็จะใช้ข้อความว่าลิงเมื่อต้องวิพากษ์วิจารณ์หรือตั้งฉายาในเชิงลบให้แก่จอมพลสฤษดิ์เช่นลิงบ้ากามลิงม้ามแตกเป็นต้น และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังขอขอบคุณแหล่งที่มา บล็อกดิท ดอท คอม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ